กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันลาบเมืองของชาวเชียงใหม่ ลาบเมืองล้านนา 2566 ศุกร์ที่ 31 มีนา และเสาร์ที่ 1 เมษายน 2566 ลานกิจกรรมด้านหน้าห้างเมย่าเชียงใหม่
ตำรวจภูธรภาค 5 โดยพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายธันวา ผุดผ่อง สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 ศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญจำนวน 2 คดี จับกุมผู้กระทำความผิดรวม 4 คน ตรวจยึดยาบ้ารวมกว่า 3 ล้านเม็ด ยาไอซ์ 297 กิโลกรัม คีตามีนอีก 20 กิโลกรัม ยึดรถยนต์จำนวน 3 คัน พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า สถานการณ์การแพร่ระบาดจากการประชุมปปส.ทวิภาคีไทยเมียนมาที่ผ่านมาได้ร่วมกันหาแนวทางมาตรการในการสกัดกั้นและทำลายโรงงานผลิตยาเสพติด ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของชนกลุ่มน้อย และในช่วงนี้ใกล้เข้าสู่หน้าฝน กลุ่มผู้ผลิตจะเร่งการนำยาเสพติดที่ผลิตได้ออกจากโรงงาน ดังนั้นการทะลักของยาเสพติดจะเริ่มเข้ามาจำนวนมาก แต่ทั้งนี้ตำรวจภูธรภาค 5 สำนักงานปปส.ตลอดจนกองทัพภาค 3 ได้บูรณาการร่วมกันในการสกัดกั้นยาเสพติด ทั้งตามแนวชายแดนและในเส้นทางต่างๆ ที่จะสามารถเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานได้มุ่งมั่นใส่ใจ ขยันและอดทน ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจ จนสามารถจับกุมผู้กระทำความผิด และตรวจยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก ผลการจับกุมยาเสพติดของตำรวจภูธรภาค 5 ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 ปัจจุบัน 5 เดือนเศษ จับกุมคดียาเสพติดจำนวน 13,081 คดี ในจำนวนนี้เป็นคดีรายสำคัญจำนวน 70 คดี ตรวจยึดยาเสพติดยาบ้า 60,609,872 เม็ด ยาไอซ์ 1,472 กิโลกรัม คีตามีน 421 กิโลกรัม ตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวกับยาเสพติดประมาณ 377 ล้านบาท มนูพุทธิมูล รายงาน
เสพติดในประเทศเพื่อนบ้านจำนวนมากนะครับจำนวนหลายร้อยล้านเม็ด นะครับซึ่ง ในช่วงก่อนหน้าฝนเนี่ยได้มีการพยายามที่จะ ทยอยเข้าสู่ประเทศไทย นะครับซึ่งถ้าเป็นยาเสพติดอื่นๆก็จะส่งไปยังประเทศที่3อย่างเช่นยาเฮโรอีนยาไอซ์เคตามีน นะครับพวกนี้จะส่งไปประเทศที่3ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาใต้แอฟริกาไต้หวันออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับส่วนยาบ้าทั้งหมดเนี่ย เท่าที่การข่าวมาก็คือเข้าสู่ประเทศไทยล้วนๆนะครับซึ่ง มีโรงงานแหล่งผลิตที่สำคัญนะครับอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยจำนวนกว่า7แห่ง นะครับซึ่งกำลังการผลิตสูงมากนะครับซึ่ง จากการประชุม ทวิภาคีไทยพม่านะครับระหว่างเจ้าหน้าที่สำนักงานปราบปรามยาเสพติด นะครับได้ร่วมกันแล้วก็ <coughs> กำลังหาแนวทางมาตรการ นะครับที่จะทำลายล้างและก็จับกุม นะครับโรงงานผลิตซึ่งอยู่ในพื้นที่ชนกลุ่มน้อยนะครับในประเทศพม่านะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็ อย่างที่ทราบกันว่าดีว่าช่วงนี้ก่อนเข้าหน้าฝนจะมีการทยอยเข้าสู่ประเทศไทย นะครับแล้วก็เส้นทางก็คงจะใช้ทุกๆเส้นทาง นะครับเราจึงมีการตั้งจุดสกัดนะครับตามระเบียบ นะครับที่ทางสำนักงานชาติกำหนดนะครับเพื่อที่จะก้าวสกัดยาเสพติด โดยเน้นนะครับการปฏิบัติตามระเบียบและก็ตามกฎหมายในพื้นที่ นะครับโดย เฉพาะการสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดเข้าสู่ตอนใน นะครับจะเห็นว่าจะมีเส้นทางใหม่ๆเพื่อที่จะหลบเลี่ยงนะครับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราได้ประสานหน่วยที่เกี่ยวข้องเพื่อหาเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับมาใช้เพื่อใช้ในการจับกุมยาเสพติดให้ได้ผล นะครับซึ่งก็คงจะมีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็ มีแนวทางมาตรการเพื่อ